ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเพิ่งถ่ายไปตอนลงของนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ หน้าหนาวจะค่ำเร็วหน่อย ผมเก็บของนะครับพอดีเละครับ วันนี้เละฝนตกนะครับ สภาพอากาศ แย่มาก <laughs> มาทดสอบวันแรกก็โดน รับน้องเลยนะฮะเละเลยฮะตลาด เนี่ยสภาพ <laughs> ก็ได้ประมาณ100 กว่าบาท <laughs> 100 กว่าบาทครับพอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ครับลุยๆมีแต่วันที่ดีวันที่ไม่ดีนะครับ ชีวิตของเรา ก็เหมือนกันนะครับการค้าขายก็เหมือนกัน ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับ ไม่มีอะไรราบรื่นนะครับ ปัญหาทำให้เราเรียนรู้นะครับ คิดอย่างนี้นะครับ ปัญหาทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ ปรับตัวนะครับ แก้ไขปัญหาว่า เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย เราควรจะ เลือกที่จะ ขายที่ไหนนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่แนะนำว่าที่ที่คนที่มีกำลังซื้อจะดีกว่านะครับ ถึงแม้มันจะหาที่ลงยากก็ตามนะครับ ก็เรียนรู้กันไปครับผม อาชีพค้าขายอาชีพสุจริตนะครับ ผมจะเริ่มเก็บแล้วนะครับ นี่ผมก็ <laughs> น้ำแข็งละลายไปแล้ว ผมก็เนี่ยเอา ขวดห้อยนะครับ ใส่ถังละ ใส่คู่ถังละเดี๋ยวผมจะ เทน้ำออกนะครับ ค่อยๆทยอยยกไปครับทำคนเดียวมันถ้ายกไปทั้งถังแล้วก็มีน้ำอ้อยเดี๋ยวมันไม่ไหวนะครับมันปวดเอวนะครับ ก็เนี่ย ฟ้าฝน ไม่เป็นใจนะครับ มาวันนี้ได้เรียนรู้ครับ ได้เรียนรู้ ว่าการค้าขายไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ราบรื่น ครับ บางคนคิดว่าโอ้ยขายดิบขายดี วันนี้ขายดีจัง โอเค วันขายดีมันก็ขายดี วันที่ขายไม่ได้เลย มันก็ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้แค่ค่าน้ำมันกลับบ้านนะครับ เนี่ย แต่ผมชอบ ผมไม่รู้ผมเป็น <laughs> ยังไง ผมชอบความ ชอบ เวลาผมอะไรที่มันเจออะไรที่มันผิดหวังอะไรที่มันคาดไม่ถึงเนี่ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับ ได้เรียนรู้ปัญหา ผมจะมองให้มันเป็นในแง่ดีมากกว่านะครับ เราจะไม่ทุกข์เราจะไม่ในกับมัน สู้ๆครับเพื่อนๆ วันนี้ขายไม่ดี พรุ่งนี้อาจจะถล่มทลายก็ได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ <laughs> ผมเก็บของก่อนนะครับ วันนี้ นะฮะ ครับลุยกันต่อครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เมื่อวานปังมากวันนี้ อย่างที่เห็นครับ <laughs> เหมือนกราฟมันขึ้นลงขึ้นลงไปสลับสลับมันกัน โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ